จากที่เราได้ดูข้างในกันมาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ออกมาข้างนอก ซีนิธเห็นตัวพี่เสาไหม ไหน
อ้อมมาทางนี้สิลูกมา
ไปเดินไปเดินไปครับ เฮ้ย
ไปครับ
ไหน พี่เสาร้องอยู่ตรงไหนครับ
ไป
ไหนไปดูซิไปดูซิ
เดินตามไปเล ย เยียบ ทางนี้ลูกทางนี้ ไม่เข้าไปครับ ไม่เข้าไปครับนี่มาม่าจะพาไปดูไปไหม
No no
ดูดูพี่สนิทดูหางหางหางพี่เสาสิลูก
ว้าวดูพี่เสาขยับได้ด้วย
เห็นไหมลูกเห็นไหมหนุนหนุนเห็นหางพี่เสาไหมลูก
เฮ้ย พี่เสาขยับได้ด้วยนะ เฮ้ย ซีนิธตัวไหนร้อง เฮ้ย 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 ตัวไหนร้องครับ ซีนิธตัวไหนร้อง ไหน ไม่นั่งครับ ไม่นั่งเดินไปข้างใน
นี่คะมาม่าพาไปดูสวนลูกมาแล้ว
ไป ไป ข้างในก็จะมี มีพี่เสา อีกหลายตัวเลย เดี๋ยวซีนิธจะนำทางไปดูนะครับ นู่นไง นู่นไง พี่เสาตัวเล็กเยอะแยะเลย ซีนิธเห็นน้ำพุไหม อุ้ย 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 ที่นี่มา กลัวไหม ว้าว ว้าว นี่เจ้าทีเล็กแน่ๆเลย เฮ้ย เฮ้ย
ชื่อว่าอะไรคะ
ที่นี่ไปดูอะไรครับ
ระวังลูกระวังด้วยครับ ระวังด้วยครับลูก
ระวังตกเอฟนะ
อะไรนะคะ
มา
อ่า ตัวนี้คอยาวมาก ออกมาดูสิลูก
ไหนไปดูตัวคอยาวมากเลย ว้าว
ครับน้ำพุ ไม่อุ้มหนู อุ้มหนู หนูเดินเองสิลูก ให้หมามาอุ้มทำไมล่ะคะ
นี่เดินเองครับ
ให้หมามาอุ้มทำไมอะลูก
ไม่ไม่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูตัวที่มันที่มันร้องได้กันดีกว่า ไหนตัวไหนมันร้องได้นะ ไหน ที่นี่พาไปดูสิครับ ไหนขึ้นไปบนสะพานนี้
ว้าว นี่ลูกมาน้ำ
จับได้หรือเปล่านะ โอ้โหตัวนี้ใหญ่มากเลยที่นี่ นู่น ว้าว มันคอยาวมากเลย โอ้
ยาวมากลูก
ตัวนี้กำลังจะกินน้ำ ตัวนี้แน่ๆเลยที่เราเห็นมันคอยาวๆ ข้างใน
เดินลอดมันนี่เดินลอดมันสิ อ่า มาสิลูก นี่ไงเดินทางนี้ไงเห็นไหม
ชนิด ชนิดจับได้ไหม ว้าว มันแล้วเราก็จะจับมัน ตัวใหญ่มากเลย เฮ้ย
นี่เจเนดูลูกดูลูกเจเนดู
เฮ้ย ดูตัวเล็กๆมันขยับด้วยชนิดครับ ว้าว
มันอยู่ไหนมันอยู่
มันหยุดแล้ว เดี๋ยว
ไทรเซราทอปไม่มีลูก นี่มันไม่ยังไม่มี
เฮ้ย
แม่ไปดู
ไป ขึ้นได้ ขึ้นได้ ชึบ
ไม่จับนะ เดี๋ยวมันเดี๋ยวมัน
เดี๋ยวมันร้องนะ
น้องเก่งจังน้องไม่กลัว <laughs> ไปนี่เดินทางนี้อ่ะ
เดินไป เดินไป
นี่เดิน เอ้าไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
เดิน
นี่ไงเดินตามนี่ พี่ของทักทายน้องสิลูก <laughs> จะเราได้ไง
พี่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่ด้วย
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีพี่
เออสวัสดี
<laughs> พี่เก่งจังเลย <laughs>
สวัสดีพี่
อ่ะมันจะไปดูตัวไหนคะ อันนี้ไงเดินเดินลูกเดิน
ที่นี่ดูดูตัวนี้บอกว่าเดี๋ยวมันก็ร้องอีกแน่เลย
ลงมาดูไหมมา
ลงมา
อ่ะอ่า เอ้า
โอ้ ตัวนี้ขยับได้หรือเปล่าเนี่ย
น่าจะไม่ได้ปลาตัวนี้
ซีนิธไปจับเล็บมันดูไหม จับเท้าดูสิ
กล้าไหม
มาป๊าป๊าพาไปจับมา
ไปไหมป้าพาไปจับไหม
ไปไหม
ไหมลูกมา มานี่มามามาพามาดูมามาเร็ว
ไปเร็ว
มาดูดูอันไหน มาดูไอ้ตัวนี้อ่ะ เขาปิดไปแล้วเขาไม่สัญญาณแล้ว
อุ้ยซีนิธขยับอีกแล้วนี่ไง มาเร็วมาเร็ว ดูตัวนี้ขยับอีกแล้ว
เอา
เอาพี่ซีนิธขึ้นไปยืนตรงนั้นได้ไหม
มาลูกมานี่ไง
ยืนยืน
พี่เหรอครับ ไม่ร้องหรอกนะ พี่มีคนเก่งอยู่แล้วใช่ไหมลูก นั่นไงนั่นไงเอายืนก่อนยืนให้ป๊าป๊า
อ่ะเดินมาเดินมาซีนิธเดินมาทางนี้ครับ ซีนิธเดินมาทางนี้ดูทางด้วยเดินมา
ระวังตกระวังตกเดินเข้าไป
หยุด อ่ะพอ จับจับได้ไหม ซีนิธกล้าจับไหม
ไม่จับแล้ว ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
อุ้ย ซีนิธวิ่งไปดูทีเล็กแล้วทีเล็กขยับอีกแล้ว
เข้าไปดูใกล้ๆสิลูก ไปเข้าไปดูลูก
ทีเล็กขยับอีกแล้ว คิดว่าถ้าเราเข้ามาใกล้ๆมันน่าจะขยับอีกนะเนี่ย นี่ไง ที่นี่ครับ เฮ้ย เฮ้ย ขยับนะ ฮะ ที่นี่ขึ้นมาดูไหม เดี๋ยวให้ที่นี่ โอ้ จับได้ไหม ติดกล้าจับไหมครับ
อ๋อ